สวัสดีค่ะแอนนุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ ปลายเดือน ปลายเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ แอนนุ้ยก็จะมาอัปเดตนะคะ แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าวันนี้นะคะโบไปโบลิ่งนะคะ ทีมแอนนุ้ยก็อยู่ในอันดับหนึ่งนะคะ ชนะไปแปดคะแนน ชนะทั้งสามเกมนะคะ ได้แปดคะแนน คือจะได้มากที่สุดก็แปดคะแนนนะคะ เกมละสอง แล้วก็บวกว่าถ้าเกิดเราชนะทั้งหมดเลยอะทั้งหมดสามเกมเราก็จะได้โบนัสไปอีกสองก็เลยได้แปดเนาะ แล้วทีมแอนนุ้ยก็ได้อันดับหนึ่งนะคะ คือสูงกว่าทีมอันดับสองไปหนึ่งคะแนนเอง <laughs> อ่าแล้วก็อาทิตย์อีกสองอาทิตย์นะคะจะโบลิ่ง final final นะคะ แล้วก็ final เนี่ยเราก็จะโบโบลิ่งแข่งกับทีมที่สอง แล้วก็ทีมที่สองกับเอ่อทีมที่สามกับทีมที่สี่ก็จะโบแข่งกันนะคะ แล้วก็มีสิบทีม อันดับเก้ากับอันดับสิบก็จะแข่งกันอะไรเงี้ย คือแบบว่าก็จบนะคะ จบซีซั่นนี้ ก็เราหวังว่าก็จะชนะนะคะ เพราะว่าคนที่เคยโบลิ่งเมื่อปีก่อนๆเขาบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ย ทีมที่หนึ่งกับทีมที่สองก็ผลัดเปลี่ยนกันชนะ แต่พอเรามานะคะ ปีแรกเนี่ย เราก็แย่งตำแหน่งไปเลย <laughs> นะคะ ทีนี้ก็ก็โบโบลิ่งสนุกสนุกนะคะ ออกกำลังกาย หาอะไรทำอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เงินนะคะ คือแบบได้เงินก็ได้นิดหน่อยอ่าประมาณไม่ถึงร้อยเขาบอกว่างั้นนะคะ แบ่งกันสามคนเพราะว่าทีมละสามคนนะ แล้วก็ก็เราไปฝึกเนี่ยก็ครั้งละสิบดอลลาร์แล้วนะคะ ฝึกถ้าฝึกสามสี่ครั้งต่ออาทิตย์ก็อ่าแล้วก็แอนนุ้ยกับสามีนะคะ ก็ยี่สิบดอลลาร์แล้วค่ะ ครั้งหนึ่งก็เหมือนกับว่าเออเราโบงเราไปโบลิ่งสนุกสนุกนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็เออแข่งกันสนุกสนุกนะคะ ถ้าถ้าจะได้เงินก็ตอนที่เราไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ อะไรเงี้ย อันนี้แบบแข่งกันแบบสนุกสนุกโบลิ่ง season กับคนแก่ คนอายุมากแล้วอะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะนุ้ยก็จะมาอัปเดตนะคะ คือว้าว ข้อมูลมันออกมาเยอะมากนะคะอนุ้ยก็ติดตามใน Telegram แล้วก็ช่องของอช่อง YouTube ของ Galactic นะคะ เรากำลังได้รับ พลังงานจาก solar flare นะคะ solar flare เนี่ยเกิดขึ้น เรื่อยๆนะคะ คือเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพลังงานก็เยอะขึ้นบนโลก ถ้าเราได้รับพลัง แสงจาก solar flare เนี่ย มันก็จะมาอัปเกรดในตัวเรานะคะ การที่เราจะได้อัปเกรดแล้วก็ดีขึ้นก็คือเราก็ต้องทำสมาธิ แล้วก็ทำจิตให้ว่างนะคะ เพื่อ ล้างอัตตา โปรแกรมเก่าๆออกไปนะคะ แล้วเราก็จะได้อัปเกรด ถ้าเราไม่ได้ทำหรือว่าคนที่มีพลังงานต่ำเนี่ย เขาก็จะ ไม่สบายในที่สุดเขาก็จะ อ่า exit ก็คือออกจากมิติที่สามไปนะคะ แล้วก็ไป รอเราอยู่ที่นั่น ซึ่งเขาก็ไม่ได้ร่างไปด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับพวกเราเนี่ย เรารู้ ว่าเราจะต้องอัปเกรดร่าง ก็คือเราจะต้องทำสมาธิ ปล่อยว่าง คือทำจิตให้ว่าง ทำจิตให้เป็นสายกลางนะคะ เพราะว่าการที่เราจะ ascension เนี่ย เราจะต้อง ไม่ไม่มีจิตมาเกี่ยวข้องนะคะ เราจะเปิดหัวใจ หัวใจของเราก็คืออ ประตูมิตินั่นเองนะคะ ทุกอย่าง จะเป็นไป ตามหัวใจ หัวใจเรามีสัญชาตญาณนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะที่ว่า คนที่หยุดหายใจนั้นก็คือ หมด คือแบบปิด คือแบบอออกไปจากโลกมิติที่สาม เพราะว่าหัวใจเนี่ยคือประตูมิตินะคะ คือนั่นคือขั้นสุดท้ายนะคะ คนแม้แต่คนที่ คนที่โคม่านะคะ หัวใจยังเต้นอยู่ เขายังเขายังรับรู้อยู่นะคะ แต่ว่าความ คือไม่มีไม่มีสมอง สมองไม่รับรับแล้ว แต่ว่าหัวใจ เขาหูเขายังได้ยินนะคะ เพราะว่ามีคนเคยคอมเมนต์ใน YouTube ที่อนุ้ยเคย เอ่อ เคยอ่านคอมเมนต์นะคะ ว่าคนที่ คนที่ว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นโคม่านะคะ แล้วเขาก็ดูแลพ่อ คือ เขาก็พูดกับพ่อนะคะ คือเวลาเวลาที่เขาบอกว่าเออได้ยินไหมอะไรเงี้ยให้ให้อ่า ให้อ่าแบบบีบนิ้วอะไรเงี้ยจับมือบีบมืออะไรเงี้ย เขาได้ยินค่ะ หัวใจเขาก็ได้ยิน คือแบบได้ยินทางหูแล้วเขามีความรู้สึกทางหัวใจนะคะ แต่ว่า จิตไม่ อ่าไม่ได้ตอบสนองแล้ว เพราะว่าอัตตาเนี่ย ไม่ได้ เป็น ตัวนำนะคะ จิตหัวใจต่างหากที่เป็นตัวนำนะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจนะคะก็คือ ประตูมิติ เราจะต้องเปิดใจรับ ข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็ทำจิต ให้ว่าง จิตไม่ได้เป็นตัวนำนะคะ ในมิติที่สูงขึ้น ตัวเรานี่แหละค่ะ คือเทคโนโลยี ตัวเราเนี่ยจะรับรู้ทุกอย่างเลย จะอัปเกรด จะเป็นตัวรับข้อมูลจะเป็นควอนตัมนะคะ เป็นระบบควอนตัมนะคะ เราจะอัปเกรด ภายในแอนนุ้ยทราบมาว่า ภายในช่วงปีถึงห้าปีนี้นะคะก็ประมาณปี สองพันสามสิบ นะคะ เราจะอัปเกรดทีละนิดทีละนิด เพราะว่าอัปเกรดอัปเกรดเร็วไม่ได้นะคะ เพราะว่าร่างกายเรา ร่างกายทางกายภาพเราหนาแน่นเต็มไปด้วยอัตตา เราจะต้องล้างไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ตรงนี้แหละค่ะมันฝึกไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นถ้า solar flare ที่แรงมากๆเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเหมือนไม่สบาย อย่างวันนี้นะคะแอนนุ้ยปวดหัว คือปวดหัวมาตั้งแต่วันวันที่วันที่มีปาร์ตี้นะคะ ที่วันวันวันเสาร์เนาะวันเสาร์นะคะ อันนี้ก็วันจันทร์แล้วนะคะแอนนุ้ยยังปวดหัวอยู่เลย คือแบบไม่รู้ว่าเครียดอะไรนะคะ ความจริงก็สนุกนะคะ ไปปาร์ตี้มา แต่แอนนุ้ยอาจจะมีพลังงานอะไรสักอย่างอยู่ในในปาร์ตี้อ่ะอาจจะเยอะไปหรือน้อยไป เพราะว่าคนคนในปาร์ตี้ที่งานของลูกชายนะคะ มีแต่คนที่พลังงานสูงทั้งนั้นนะคะแอนนุ้ยอาจจะร่างกายแอนนุ้ยอาจจะรับไม่ไหวนะคะ ตื่นเต้น ก็เลยเนี่ยแอนนุ้ยก็ออกมาเดินทุกวันนะคะ คือตอนนี้อ่าเรารู้แล้วว่าร่างกายเราก็คือเป็นเทคโนโลยี เทคโนโลยีเครื่องยนต์ เป็นแบบเขาเรียกว่าไฮเทคมากนะคะ เรากำลังถูกอัปเกรดนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องเปิดใจเนาะอ่าถ้าเราคือบางทีอ่ะนุ้ยก็ไม่ไม่ค่อยไม่อยากทำนะ มีความรู้สึกไม่อยากทำเออวันนี้ไม่ทำอะไรเงี้ยไม่ทำสมาธินะคะ เพราะว่ามันเออเราคล้ายๆว่าสัญชาตญาณสัญชาตญาณเราก็ยังเอ่อบอกนะคะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเรารับได้แค่นี้ เราก็ยังไม่อยากทำนะคะ มันต้องมันต้องเป็นไปตามสัญชาตญาณนะคะสำหรับแอนนุ้ยก็เรื่องกินอาหารนะคะแอนนุ้ยก็อาทิตย์ที่แล้วนะคะแอนนุ้ยทำกินมื้อเดียวสองวันนะคะ ส่วนคือทั้งอาทิตย์นะคะสองวัน แล้วแอนนุ้ยก็กินสองมื้อสลับกันนะคะ เพราะว่าบางทีคือเราเราต้องฟังตัวเรานะคะ เราต้องฟังว่าตัวเราเนี่ยหิวไหม ถ้าเราหิวก็กินนะคะถ้าไม่หิวก็เว้นไปจนกระทั่งเราหิวจะจัด แล้วมากินนะคะ เพราะว่าบางทีอนุ้ยก็ไม่หิวนะคะ ถ้าไม่หิวเนี่ยเราจะกินได้น้อย ตอนเช้าอนุ้ยก็ไม่กินนะคะ อ่า คือนี่แหละค่ะ ทุกอย่างเราต้องฟังตัวเรานะคะ ร่างกายเราก็คือพยายามบอกเราอะไรบางอย่าง เราก็ต้อง อ่า รับ รับฟังนะคะ อ่า วันนี้อากาศดีมากนะคะ นุ้ยก็มาเดินถอดรองเท้า แล้วก็ อ่า คล้ายๆว่าอัปเดตนะคะ ทีนี้ <laughs> เมื่อวันนี้นะคะ อนุ้ยก็แปลกใจนะคะ สามีบอกว่า เออ เขาอยากไปดู เขาอยากไป ชวนเขาไป คือชวนอนุ้ยไปดูตะวันตกดินนะคะ มันมีอะไรสักอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่า อ่า อนุ้ยเคยบอกเลยใช่ไหมคะว่าเวลาที่ม่านบังตาเราบางเนี่ย คือม่านบังตาก็คือแบบ เขาเรียกว่าเวล อ่า คือม่านระหว่างมิตินั่นแหละค่ะ บางในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ เราไปรับพลังงานนั้นมันจะดีนะคะ อนุ้ยก็เลยคิดว่ามันมีอะไรสักอย่างที่สามีอนุ้ยเนี่ย และมีแรงกระตุ้นนะคะ อยากจะไปดูตะวันตกดิน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่ใกล้ทะเลนะคะ ก็ไปดูตะวันตกน้ำนะคะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ ไปดูตะวันตกน้ำ ไปดูตะวันตกขอบฟ้าอะไรเงี้ย ตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกไปตอนเช้า ส่วนน้านุ้ยเนี่ยชอบจะออกไปทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ แล้วก็รับอากาศตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ เดินเท้าเปล่า ไปอยู่ในธรรมชาติที่เงียบๆนะคะ คือเงียบ เพราะว่าเราต้องการที่จะฟังเสียงตัวเราเองนะคะ ความคิดเราไม่ได้อยู่ในหัวแล้วถึงคิดอะไรมันเข้ามาในหัวเราก็ปล่อยวางนะคะ แล้วก็เราฟังเสียงหัวใจเรานะคะ ฟังเสียง higher self ของเรา higher self ของเราเนี่ยก็อยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะ พยายาม พยายามจะออก พยายามจะรวมตัวเข้ากับร่างของเรานะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย จิตของเรา อัตตาของเราเนี่ย ควบคุมนะคะ ควบคุมทุกอย่าง แต่ตอนนี้ higher self ของเรา higher self ของเรานะคะ แล้วก็ใจหัวใจเราเนี่ย จะเข้ามายังร่างแล้วก็สถิต สถิตนะคะ ก็คือ อ่า พลังงานที่ อ่า ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ย กำลังจะมาสถิตอยู่ในร่างนี้นะคะ เพราะว่าร่างนี้ก็คือบ้านนะคะ บ้านเป็นบ้านที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นบ้านที่ศักดิ์สิทธิ์ของพลังงานของพระเจ้านะคะ พลังงานของที่เป็นตัวเราที่แท้จริงก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้านะคะ เป็นแขนงแต่แขนงมานะคะ ทุกคนเนี่ย เหมือนกันนะคะ เป็นแขนงมาจากพระเจ้า อย่างที่อนุ้ยเคยบอกนะคะว่าเด็กๆเนี่ย เด็กๆตอนที่แรกเกิดนะคะ จนถึงเจ็ดขวบเนี่ย ยังไม่ถูกยังไม่ถูกตั้งโปรแกรม ให้อยู่บนโลกนี้ให้กลัวให้ทำตาม สังคมให้ทำตามโรงเรียน อะไรต่างๆนะคะระระบบที่เขา ตั้งไว้ในมิติที่สาม เด็กๆเขาถึงไม่กลัวนะคะ แล้วทีนี้พ่อแม่ก็คิดว่าเด็กดื้อนะคะ แต่ความจริงแล้วเด็กเขาเป็นตัวตนที่แท้จริงนะคะ เราปล่อยให้เขาได้รับอิสระแล้วเขาก็จะ สอนเรานั่นเองนะคะ เราต้องทำตัวเหมือนเด็กนะคะ โอเคค่ะนุ้ยจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ ฝนเริ่มตกปอแปะปอแปะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ